ครับ อันนี้ก็เอาภาพมาดูเป็นกราฟของตัว AAV ที่ลงมาค่อนข้างเยอะนะครับผม
อืม
แต่ว่าน้ำมันเนี่ยปรับตัวลงมาเนี่ยจริงๆก็ถือว่าเป็นปัจจัยบวกที่จะช่วย
อืม
AAV
ครับ
อย่างน้อยก็ช่วยอาจจะ offset บางส่วนหรือช่วยทาน sentiment ลบของทางเรื่องการท่องเที่ยวที่แย่ในช่วงนี้นะครับ
อือฮึ
แต่ว่าก็อย่างที่พี่มนต์บอกนะครับดูความการฟื้นของมันเนี่ยอาจจะไม่ได้ฟื้นเร็วนะครับผมก็อาจจะต้องดูนิดนึงนะครับผมในการเทรดหุ้นเกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะครับ
อืม เพราะตอนแรกมันก็จะมีทั้งเรื่องของ อ่า เขาเรียกนะ ตอนแรกก็เรื่อง เรื่องการท่องเที่ยวเนี่ยเป็นหลักที่ฟื้นตัว พอท่องเที่ยวเนี่ยไม่ดี ตอนแรกก็กังวลเรื่องน้ำมันด้วย น้ำมันปรับลงก็เป็นผลดีขึ้นมา มันออฟเซ็ตกันไปมาอยู่ตลอดเวลา นี่ก็เลยมองว่า
ครับ
แต่อย่างไรก็ตาม AAV ก็ยังเป็นตัวที่ฟื้นตัวดี เราก็ยังแนะนำซื้อนะครับ ก็ถ้าหลัก target price ก็ยังอยู่ที่ สามจุดห้า บาทเหมือนเดิมนะครับ
ครับ อันนี้เอา sensitivity ของราคาน้ำมันทุกๆสิบเหรียญมาให้ดูนะครับ
อืม
อันนี้เอ่อถ้ามันลงมาสิบเหรียญนะครับผมคนที่ได้รับผลกระทบเยอะเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มพลังงานอย่างที่เห็นเลยนะครับพี
อืม อือฮึ ครับ
ที ที จี ซี นะครับ ไอ อาร์ พี ซี ไอ วี แอล พี ที ที อี พี นะครับ
อือฮึ
เอ่อสามตัวแรกเนี่ยที่เป็นโรงกลั่น chemical นะครับผมพวกนี้เนี่ยได้รับผลกระทบเพราะว่าจะขาดทุนในส่วนของ inventory นะครับ
Inventory ใช่ไหม ครับ
inventory ที่เป็นน้ำมันนะฮะส่วน พี ที ที อี พี เนี่ยที่เขา อันนี้มีผลกับยอดยอดขายเขาเลยนะครับเพราะว่าขายน้ำมันเป็นหลักนะครับผม
อืม
ก็แล้วอย่าลืมนะครับตอนนี้ก็ปิดไตรมาสสามไปแล้ว
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนที่ปิดบุ๊กไตรมาสสามเนี่ยก็น่าจะกำไรน้ำมันในระดับโอเคเหมือนกัน
ยังดีอยู่ใช่
แล้วพอมันตัดลงมาแบบนี้เนี่ยก็อาจเป็นประเด็นที่ concern ได้ว่าไตรมาสสี่เนี่ยอาจจะ drop Q on Q นะครับในเรื่องของ
อือฮึ แล้วก็ในทางกลับกันก็จะเป็นโรงไฟฟ้าที่ได้ประโยชน์ถ้าน้ำมันลงในส่วนหนึ่งใช่ไหมครับแล้วก็
ใช่ครับโรงไฟฟ้านี่ <coughs> ได้ประโยชน์ในมุมที่ว่าถ้าเกิดน้ำมันลงแล้วราคาแก๊สลงตามนะครับซึ่งซึ่งโดยทั่วไปเนี่ยราคาก๊าซเนี่ย
อืม มันไปด้วยกัน
ก็มักจะไปด้วยกันแต่อาจจะ delay กว่านิดนึงนะครับก็แต่ในเชิงนั้นเนี่ยก็คือได้ประโยชน์แต่ว่า
อืม
คนที่ได้ประโยชน์มากที่สุดเลยเนี่ยครับขวาสุดของเรานะฮะก็จะมี AAV กับ BA นะครับอย่างที่เรียนไปว่ามันก็จะช่วย
อืม
offset ในเรื่องของนักท่องเที่ยวที่อาจจะลดลงได้นะครับแต่อย่างที่พี่มนต์บอกตอนขาขึ้นก็โดน
อืม
offset
อืม
ตอนขาลงก็คือพอนักท่องเที่ยวดูน้อยลงราคาน้ำมันดีขึ้นหน่อยแต่ว่ามันก็ เจ้าๆกันยังไงไม่รู้นะครับ
อืม ที่ ที่ตัวเลขมันอาจจะดู ดูเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ค่อนข้างเยอะเนี่ย เพราะว่าแต่ละ แต่ละตัวเนี่ย อย่างเจอเฉพาะ BA กับ AAV เพิ่งจะเป็นกำ กำไรในปีนี้
อืม
นะครับ มันก็เลยเป็นตัวเลขที่กำไรเนี่ยมันน้อย พอมันมีผลกระทบเข้ามา มันเลยเป็นเปอร์เซ็นต์ที่เยอะอยู่ไม่ใช่เป็นไปกับ
ครับ
ไม่ ปีนี้มันไม่ใช่เป็นกำไรปกติของเขานะครับ ก็เลยดูว่ามันสวิงค่อนข้างเยอะ งั้นเนี่ย พวกปัจจัยพวกนี้ก็เลยมีผลในกำไรเยอะในช่วงที่กำไรยังไม่เยอะ ยังน้อยอยู่นะครับ
อืม ครับ
ครับ
แล้วก็ เอ ไอ ครับผมอันนี้เคลมนิดนึงก็คือพี่นุชเมื่อวานเรามีอัปเกรดขึ้นมาเป็น
อา
buy นะครับราคาก็ตอบสนองในทิศทางเดียวกับที่เรามองนะครับเพราะว่าจริงๆตัวเลขมันก็เริ่มจะ
ครับ อืม
ฟ้องแล้วเหมือนกันว่าน่าจะผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วนะครับผมแล้วก็อีกอันนึงในต้นทุนของทูน่าเนี่ยเดี๋ยวภาพถัดไปเดี๋ยวเราให้ดูนะฮะ
ครับ อือฮึ
คือมันลงมาค่อนข้าง พอสมควรอยู่เหมือนกันนะครับผมแล้วก็คือตอนนี้เขาจะมีเรื่องการแบนของจับด้วยทุ่น
อืม ไม่ใช่
เอฟ เอดีนะครับผม
อาครับ
แฟต เนี่ยนะฮะมันแบนช่วงเดือนนี้ถึงเดือนตุลาคมแล้วเดี๋ยวเขาก็จะหยุดแล้วนะครับ
อือฮึ อืม
จริงไปก็เลยสนใจมากว่าไอ้เครื่องนี้มันคือเครื่องอะไรทำไมต้องแบนนะครับคือไอ้ตัวแฟตเนี่ยจริงๆมันเหมือนเป็นแค่ทุ่นครับพี่มนต์
อืม อะฮะ
แล้วทุ่นมันหย่อนลงไปเนี่ยมันจะสร้างเป็นเงา แล้วปลาเนี่ยเขาชอบอยู่ในเงาครับผมเพื่อที่จะมามารวมตัวกันเหมือนเราเคยดูสารคดีมันจะอยู่ในปะการังสาหร่ายเคยเห็นไหมฮะ
อ๋อ อืมๆๆ
นั่นแหละครับผมก็คือเขาทำทุ่นแบบนี้ให้ปลามารวมกันเสร็จแล้วเขาก็เอาแหเนี่ยรวบ เก็บปลาไปหมดเลยซึ่งตรงนี้เขาแบนเพราะว่าเอ่อมันเขาอยากจะให้ปลาเหมือนพักฟื้นก่อนนะครับแล้ววิธีการเอ่อเก็บเกี่ยวปลาแบบนี้เนี่ยเรียกว่า
อืม
มันค่อนข้างจะหวานแหเพราะว่าปลาชนิดอื่นๆมันจะมาด้วยไม่ใช่เฉพาะทูน่าแต่ต้องบอกว่าวิธีการแบบนี้เนี่ย
อืม อ๋อ โอเค
คือมัน effective มากในการที่จะจับทูน่าเพราะทูน่าปกติเขาอยู่ลึกนะครับอันนี้มันเป็นการล่อให้มันขึ้นมาแล้วจับได้ง่ายขึ้นนะครับ
อืม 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 โอเค
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยพอการแบนอันนี้ผ่านไปนะครับไตรมาสสี่เนี่ยคิดว่าต้นทุนทูน่าซึ่งตอนนี้ลงมาแล้วนะฮะ
อืม อืม
ในภาพที่เห็นทางด้านซ้ายนะครับก็ลงมาแล้วถึงแม้จะอยู่ในช่วงแบน
ครับ
เพราะว่าเรื่อง supply demand นะฮะแต่หลังจากนี้เนี่ยเรื่องประเด็นนี้ผ่านไปเนี่ยคิดว่า
อือฮึ
supply ทูน่าน่าจะ
อืม
กลับเข้ามาในตลาดและทำให้ราคาทูน่าไม่ได้สูงเหมือนช่วงต้นปี
อืม
นะครับอันนี้ก็จะกดดันน้อยลงนะครับซึ่งก็คิดเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของต้นทุนเอ
ครับ
เอ ไอ เลยนะครับที่เขาใช้ในการทำอาหารสัตว์
อืม อืม
นะครับ
โอเค อันนี้ต้องบอกนิดนึงว่าอย่าง เอ ไอ เนี่ยก็เอ่อ ที่ว่าเราแนะนำเป็น buy เนี่ยจากจากโฮนะครับหลักๆก็ Pet Food เนี่ยมันดีขึ้นด้วยแล้ว Pet Food มันจะเป็น การยอดขายเนี่ยมี margin ที่สูงกว่านะครับพอ Pet Food มันดีขึ้นฟื้นตัวขึ้น แล้วราคาทูน่ามันลดลงด้วยเนี่ยก็เป็นปัจจัยประกอบกันไปเราก็เลยอัปเกรดเป็น buy ตอนนี้ราคา target price เราก็อยู่ที่ สี่จุดสี่ บาทนะครับเมื่อวานก็ขึ้นมาค่อนข้างดีเลยในภาวะที่ตลาดค่อนข้าง sideway เนี่ยเมื่อวานก็บวกมา
ครับ
สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ
ครับแล้วก็ในเชิง sentiment
จริงๆมันก็บวกมาตั้งแต่ บวกมาตั้งแต่ตั้งแต่ตอนเปิดเลยก็ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็เป็น
อืม ใช่ครับในเชิง sentiment เขาก็ได้ในเรื่องบาทอ่อนด้วยแต่อันเนี้ยต้องดูอีกทีหนึ่งว่าบริษัทเขา hedging ยังไงไว้ไหมนะครับผมแต่โดยทั่วไปเท่าที่ทราบมาก็คือส่วนใหญ่เขามักจะ
อืม
hedging
ใช่ก็จะเรียกว่าไม่ได้เรียกว่าไม่ได้ไม่ได้ได้ประโยชน์จากเงินบาท ที่อ่อนเนี่ยขนาดนั้นเพราะว่าเขาจะเขาจะล็อกราคาเมื่อวันที่เขาทำ transaction เลยเพื่อที่จะป้องกันความเสี่ยงนะเนี่ยสมมติว่ายอดขายเพิ่มขึ้นมันก็จะเป็น
ครับ
เอฟ เอ็กซ์ loss ข้างล่าง มันก็จะ hedge กันเป็นเรียกว่าเป็น natural hedge ไปอันนี้เขาทำมาเป็นปกติอยู่แล้วเพราะเขาไม่ต้องการที่จะมีความเสี่ยงจากค่าเงินบาทที่มันแกว่งตัวนะครับนี่ก็เลยเป็นอันหนึ่งที่อาจจะเป็นจุดดีที่ทำให้มันเห็นภาพที่ชัดเจนได้ง่ายขึ้นนะครับ
ครับ ใช่ครับก็มองในมุมหนึ่งก็ถือว่าแบบมีระเบียบในการบริหารแผนเขาอยู่เหมือนกันครับจริงๆอยากจะให้ดูภาพทางด้านซ้ายนิดนึงครับพี่มนต์ที่
ใช่
เป็นภาพส่งออก อีกภาพหนึ่งนะครับ
อ่า
จะเห็นว่าแท่งสีส้มๆนะครับจะเป็นแท่งของปีนี้นะครับซึ่งเรียกว่าฟื้นขึ้นมาค่อนข้างดีเลยนะครับผมขึ้นทั้ง
อืม อืม
month on month ในเดือนล่าสุดแล้วก็ขึ้นมาโดยตลอดนะฮะถึงแม้จะไม่ได้แซงปีที่แล้วที่เป็นแท่งสีฟ้าเนี่ยแต่จะเห็นว่าภาพของมันเนี่ยดีขึ้นเยอะนะครับผมในตัวเลขส่งออกของอาหารสัตว์แล้วก็ที่ส่งออกไปสหรัฐอเมริกานะครับ
อืม อืมครับโอเคก็เป็นอาหารสัตว์ที่ฟื้นตัวอย่างที่บอก margin มันสูงกว่าก็ทำให้กำไรเขาเนี่ยมีโอกาสที่จะฟื้นตัวได้เร็วขึ้นนะครับ โอเค
แล้วก็ในสภาวะที่แม้อาจจะไม่ดูดีกับตลาดหุ้นนะครับก็มีหุ้นที่ได้ประโยชน์ครับพี่มนต์อย่างหุ้นประกันชีวิตนะครับตัว
อืม ครับ
bla นะครับเมื่อวานก็ขึ้นมา ห้าจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับขึ้นมาบาทห้าสิบตอนนี้อยู่ ยี่สิบเก้า บาทนะครับก็ได้ประโยชน์จาก บอนด์ยิลด์พุ่งขึ้นมานะครับผม ภาพทางด้านขวา เขียนตัวตัวอักษรที่เขียนเนี่ยอาจจะเขียนผิดนิดนึง <laughs> ลืมลบ
อ๋อ เป็นของเก่า
โอเค อ่ะแต่ว่าก็คือเขาได้ประโยชน์นะครับเพราะว่าเขาได้ในส่วนของเวลา
อืม
ขายประกันออกไปนะครับเบี้ยประกันปีแรกเนี่ยเขาก็เอาไปลงไปลงทุนได้เรทที่ดีขึ้น
อืม เพราะว่าประกันก็ส่วนใหญ่เขาจะลงเป็นบอนด์ นะครับก็ทำให้พอ
ใช่ครับผม
bond yield มันขึ้นเนี่ยก็เขาได้รับ return ที่สูงขึ้นก็จะช่วยทำให้กำไรเขาดีขึ้นได้ครับก็เป็น
ใช่
sentiment ที่ล้อกับไปไปกับยอน bond yield อยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วลักษณะของธุรกิจประกันนะครับ
ด้วยครับแล้วก็พอ discount discount rate เขาเอ่อมากขึ้นเนี่ยตัวความรับผิดชอบเขาก็น้อยลงนะครับเวลาเขา
อืม อืม
discount มาเป็น พี วี ในส่วนของฝั่งหนี้สิน
อืม
นะครับผมอันนั้นก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งเหมือนกันที่เป็นประเด็นบวกให้กับ หุ้นประกันชีวิตนะครับแล้วอีกอันนึงเนี่ยก็อันนี้ไปดูมานะครับที่บริษัทเขาคำนวณของเขาเองนะครับก็คือตัว อี วี ของเขาเนี่ยก็คือเขาเอามูลค่ากรมธรรม์ทั้งหมดอะนะครับมาหาเป็น
อืม ครับ
พี วี หาเป็น พี วี นะครับผมก็คือราคาหุ้นตอนนี้ ยี่สิบเก้า บาทจริงๆก็ยังเทรดต่ำกว่า
อืม
อี วี ที่บริษัทเขาคำนวณอีกนะครับผมก็เขาคำนวณไว้เนี่ยประมาณ สี่สิบ บาทเลยนะครับผม
อืม
อันนี้ discount ประมาณ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าโอเคอันเนี้ย ตลาดอาจจะไม่เห็นด้วยเพราะว่าหนึ่งคือเขาอาจจะไม่รู้ว่าเขาใช้ตัวเลข discount อะไรอะไรแบบนี้
อ่าถูก
มันก็พอจะเข้าใจได้แต่ในเชิงของตัวเลขเนี้ยมันก็ discount ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ
อืม อย่างน้อยเราก็ทราบว่าถ้าสมมุติว่า bond yield มันเป็นขาขึ้นเนี่ย bla ก็คือได้ประโยชน์อันนี้ก็เป็นอะไรที่ชัดเจนนะครับ
ใช่ครับ ครับอีกอันนึงมาติดตามอัปเดต earning yield gap นิดนึงนะครับอันนี้ไปอัปเดตตัวเลขให้นิดนึงเพราะว่าครั้งที่แล้วที่ไปพูดถึงเนี่ยเราไปใช้ตัว
อืม
forward earning yield gap ที่ใช้
ครับ
อี พี เอส ตัวเลขเดิมที่ยังไม่ได้ปรับนะครับตอนนั้นเราให้
อ่า
อี พี เอส กำไรต่อหุ้นปีหน้าของตลาดเนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบ นะครับอันนี้ปรับขึ้นมา
อืม
เก้าสิบสองจุดเจ็ด นะครับแต่ว่า earning yield gap ก็ยังอยู่ราวๆ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเรียกว่าก็ไม่ได้ลงไปเยอะมากนะครับผมถึงแม้บอนด์ยิลด์จะขึ้นมาเพราะว่าราคาหุ้นก็ปรับตัวลงมาชดเชยนะครับก็ระดับ
อืม อืม อืม
สามเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะครับผม
อืมแต่ก็ไม่ถึงขนาดน่าดึงดูด
ไม่น่าดึงดูดถ้าเกิดจังหวะที่มีขึ้นไป
มากใช่
ห้าเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ ในช่วง ที่ผ่านมาก่อนหน้านี้
อืม
ตัวนี้ก็จะน่าดึงดูดกว่าถ้าอ้างอิงโดย
ครับ
earning yield gap นะครับ
อืม โอเค แล้วก็เมื่อวาน เมื่อเช้าดีกว่าก็เงินบาทเนี่ยก็แข็งค่าแข็งค่าขึ้นเล็กน้อยนะครับเขียนผิดเป็นแข็งค่าเลยทีเดียว เมื่อวานแล้วก็เมื่อเช้าเนี่ยลดลงมาเรียกว่าแข็งขึ้นต่ำกว่า สามสิบเจ็ด แล้วนะครับเป็นครั้งแรกในรอบหลายวันเลยก็อยู่ที่ สามสิบหกจุดเก้า นะครับนี่ก็งั้นเนี่ยภาพก็จริงๆมันก็ยังยังไม่ได้เป็นเรียกว่าแข็งขนาดนั้นนะครับแล้วก็แล้วก็แต่อย่างน้อยมันก็เป็นข่าวดีนิดนึงละกันว่าอย่างน้อยมันก็ยังมีโอกาสที่จะต่ำกว่า สามสิบเจ็ด ได้เพราะทุกคนกังวลมันหลังจากทะลุ สามสิบเจ็ด เร็วเนี่ยมันจะไป สามสิบแปด สามสิบเก้า อะไรหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเป็นระยะหนึ่งปีเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเงินบาทเนี่ยสูงสุดตอนนั้นมันเคยไปแตะ สามสิบแปด เลยนะครับนี่ก็เป็นความกังวลพอมันเริ่มมีอย่างนี้ก็แสดงว่าภาพรวมมันก็ยังไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับเงินบาทก็มีโอกาสแข็งขึ้นได้ก็นั้นเนี่ย <coughs> ก็ก็เอามาให้ดูว่าช่วงนี้ก็เนี่ยสามสิบหกปลายๆสามสิบเจ็ดก็น่าจะเป็นจุดที่ค่อนข้างจะโอเคใน อี เอส ยู เราก็มองว่าจริงๆแล้วเงินบาทควรจะอยู่ที่ระดับ สามสิบห้าถึงสามสิบหก เรียกว่าเป็นเป็น fair value มากกว่านะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ที่ขึ้นมาเนี่ยอ่อนค่าเนี่ยน่าจะเป็นแค่ระยะสั้นนะครับก็อาจจะต้องจับตาเรื่องนี้ด้วยนะครับ
ครับ แล้วก็ True นะครับ ผมอัปเดตต่อจากเมื่อวานก็คือเมื่อวานจริงมี Big Lot ไปแล้ว แล้วไบร์ทก็เล่าไปแล้วในรายการด้วยนะครับ
อืม
ซึ่งก็เป็น Big Lot ที่ Discount ต่ำกว่ากระดานราคาปิดเนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เอ่อ เมื่อวานก็มีอีกนะครับ พี่มนต์ก็
อืม
อีก เหมือนกันเลยนะครับ Discount ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากราคาปิดนะครับ มูลค่าประมาณสักพันล้านนะครับ รวม สอง วันเนี่ยก็คิดเป็นประมาณสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของตรงนี้เนี่ยเข้าใจว่าอาจจะเป็นการขยับหุ้นภายใน
ก็ใช่เพราะว่าที่ผ่านมาที่ทำเนี่ยก็จะเป็นเป็นลักษณะของการโยกระหว่าง
หรืออาจจะเป็น ที่ผ่านมา
True กับบริษัทในเครือในลูกอะไรแบบนี้นะครับก็ไม่ได้มีผลกระทบกับราคาบนกระดานเท่าไหร่อย่างเมื่อวานจริงก็อย่างที่เห็นมี
ครับ
Big Lot ที่ต่ำกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ราคา True ก็ไม่ได้ไปไหนนะครับหมายถึงว่าไม่ได้ไม่ได้ลดลงตามที่เหมือน
ครับ
Big Lot อันนี้ก็เลยน่าจะเป็นการโยกย้ายในเครือแต่ว่าบริษัทก็ยังไม่ได้มีการชี้แจงอะไรมาที่เป็นชัดเจนนะครับก็ก็อาจจะต้องดูนี้เพราะว่าก็ทำสองครั้งติดกันก็คนก็อาจจะเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ แต่ว่าจริงๆไปเชื่อว่าถ้าเกิดมีนัยยะเนี่ยราคาหุ้นน่าจะ react ไปแล้วแต่ถ้าเกิดราคาหุ้นไม่ได้
ใช่
react เนี่ยก็น่า น่าจะไม่ ไม่มีนัยยะอะไรนะครับ
อืม
ไม่เหมือนอย่างของตัวอื่นๆ อย่าง Delta อะไรแบบเนี้ย คือถ้าตลาดมองว่ามีนัยยะเนี่ย
ใช่
ตลาดก็จะปรับตามทันทีเลย แต่ในกรณีนี้คิดว่าไม่มีนะครับ
ใช่ครับ
ก็เลย เอ่อ ไม่ ไม่น่าจะลงอะไรนะครับ ไม่น่าต้องตกใจนะครับ ทีนี้คำแนะนำของ True ก็ยังเหมือนเดิมไหมครับพี่มนต์
ใช่ครับเราก็ยังแนะนำซื้อนะครับราคาเป้าหมายอยู่ที่ เก้าจุดห้า เพราะว่าหลังจากที่เขาควบรวมกับ ดี แท็ก เนี่ยอย่างที่พูดมาตลอดการแข่งขันทุกอย่างมันก็ชะลอลงไปนะครับก็เรียกว่าทุกคนก็น่าจะทั้ง True เองทั้ง เอ เอส เองเนี่ยก็น่าจะทำให้กำไรเนี่ยค่อยๆดีขึ้นแล้วก็รวมถึงที่เขาเพิ่งประกาศเรื่อง Synergy นะครับที่จะลดค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆมีมูลค่าสูงเป็น สองแสน กว่าล้านเนี่ยก็ทำให้บริษัทมีมูลค่าที่สูงขึ้นอันนี้ก็เป็นเป็นเป็น Synergy ระยะยาวนะครับงั้นเนี่ยถ้าลงหุ้น True เนี่ยก็ต้องยอมรับว่าลงเป็นลักษณะของลงทุนระยะยาว Synergy ต่างๆมันเกิดขึ้นเนี่ยมันใช้เวลาสัก สองถึงสาม ปีอันนี้ก็ก็เป็นประโยชน์นะครับยังไงก็เป็นเป็นในเชิงบวกกับ True อยู่แล้วในเรื่องของ Synergy ก็เป้าหมายก็อยู่ที่ เก้าจุดห้า เหมือนเดิมนะครับ
ครับ แล้วก็อันนี้เป็นภาพกราฟของ Advance นะครับผมถามว่าเมื่อวานเนี่ยกสศกสทชนะครับผมก็มาไม่ครบองค์ประชุมนะครับ
อืม
ตอนแรกคิดว่าจะได้ทราบกันเร็วๆนี้แล้วว่าเดี๋ยวจะรวมกันได้แล้วหรือเปล่านะครับระหว่าง
ใช่ ใช่
Advance กับ Triple Three Broadband นะครับผมในธุรกิจที่เป็นสายเคเบิลอินเทอร์เน็ต
อืม
นะครับ ปรากฏว่าก็delay ไปอีกนะครับแต่ตรงนี้ครับพี่มนต์ถามคอมเมนต์นิดนึงว่ามีผลไหม
ก็จริงๆเรื่องนี้มันก็ overhang มานานพอสมควรแล้ว แล้วก็ต้องยอมรับว่า เอ่อ เราพูดมาตลอดเหมือนกันว่าการควบรวมเนี่ย บวกกับลบเนี่ยมันเหมือนมันมันค่อนข้างจะพอดีกันนะนี่ภาพที่ add เข้ามาที่ Advance เองเนี่ยน่าจะไม่ได้มีไม่ได้มีมูลค่าขนาดนั้น แต่ว่าในอนาคตยาวๆ การที่เขารวมตรงนี้มาได้ก็ทำให้เขาครอบคลุม ได้มากขึ้น แล้วก็ฐานลูกค้าใหญ่ขึ้นเนี่ยอาจจะไปทำอะไรได้มากกว่า แต่ถ้าพูดถึง value จริงๆที่รวมกันเนี่ยมันไม่ได้ add เข้ามาให้ Advance ขนาดนั้นนะครับเพราะฉะนั้นก็การที่สำเร็จไม่สำเร็จเนี่ยก็ก็ไม่ได้เป็นบวกหรือลบให้กับบริษัทขนาดนั้น
ครับ ก็ในในเชิงของ upside กับราคาเป้าหมายพื้นฐานก็ไม่ได้มีเท่าไหร่นะครับ
อืมใช่ครับก็ก็ทำให้ราคาเป้าหมายเราก็คงยืนเหมือนเดิมที่สองห้าสองนะครับสำหรับ Advance